สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mn Channel ครับผม วันนี้ฮะ ผมก็อยู่ในเว็บ Jack เก้าเก้าแปด อีกแล้วครับ มาหาอะไรอะไรเล่นกันครับ และผมก็เล่นอยู่ อ่ะ อยู่ที่ไฮโลออนไลน์นะฮะ วันนี้พามาเล่นไฮโลออนไลน์ครับ ขอบอกไว้เลยนะครับว่าไฮโลออนไลน์เนี่ยผมได้เกือบทุกรอบ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมเล่นแบบไหนถึงได้ทุกรอบนะครับ อ่ะ สโลแกนของผมนะครับ เล่นแบบจำกัดนะฮะ แล้วก็อย่าโลภมากครับนะ เอาแค่พอได้นะ เอาแค่สนุกสนานครับ ไม่จริงจัง ไม่ไปจริงจังอะไรกับมันนะฮะ ผมขอแค่พันสองพันพอได้แล้วเลิกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยครับ เกมนี้เราเล่นอะไรดี เอ้า ผมขอเป็นใหญ่แล้วกันนะฮะ อ่า รอบนี้ผมแทงใหญ่ สำหรับเงินทุนเริ่มต้นของเรานะฮะ เรามีอยู่เท่าไหร่ฮะ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย เนาะ ที่เริ่ม ที่เริ่มเล่นนะ ถ้าที่จำได้ อ่ะ อ่ะ รอบแรกเราทาย ทายผิดนะ โอเค ไม่เป็นไรฮะ เรามาทายกันใหม่นะครับ เรา มันมี มีผิดมีถูกนะฮะ ถือว่ารอบแรกเราเดาผิดไปนะครับ แต่ไม่เป็นไร เรามาเดากันใหม่ฮะ อ่ะ รอบนี้เอาอะไรดีครับ ผมขอ อ่ะ เอาเป็นใหญ่แล้วกัน ขอเล่นใหญ่อีกสักหนึ่งรอบ เอาเป็นที่ ห้าร้อย บาทครับ ฝั่งใหญ่นะฮะ สำหรับใครนะครับที่ อ่า รับชมคลิปผมอยู่ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ ผมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อ่า ออกมาแล้วนะครับ อ่า ผมทายถูกแล้วครับ เดาถูกแล้วนะ ได้กลับมาแล้วนะครับ ที่เสียไปครั้งที่แล้วนะฮะ ทายถูกนะฮะ อ่ะ โอเคฮะ เรามาเดากันอีก อีกรอบฮะ เดากันต่อฮะ เดาให้มันถูก ให้มันได้ตังค์ครับ อ่ะ ผมคิดว่าเรามาเปลี่ยนฝั่งกันบ้างดีกว่า เอาเป็นฝั่งเล็กบ้างดีกว่านะครับ ผมลองแทงไปที่ หนึ่งพัน บาทเลยแล้วกัน ฝั่งเล็กครับ อ่ะ ครั้งนี้แทงหนักนิดนึงนะครับ คิดว่ามันน่าจะออกเล็กนะ เพราะมันออกใหญ่มาสองตาแล้ว เล็กไหมครับ เล็กฮะ รอบนี้ออกเจ็ดแต้มนะฮะ ฝั่งเล็กนะ อ่า ใช้ได้ใช้ได้ครับ ถือว่าเดา เดาถูกฮะ อ่า หลักการเล่นของผมไม่มีอะไรครับ เดานะฮะ อ่า แต่อาจจะมีหลักการนิดหน่อย คือว่า หลักการนิดหน่อย สำเนียงยังไงอยู่ <laughs> โอเค หลักการเล่นหรือว่า อ่ะ การเล่นของผมแล้วกันนะฮะ ผมจะเล่น อ่า เล่นแบบยังไงล่ะ กะ จะมีการ อ่า เล่นแบบมีกฎเกณฑ์นิดนึงก็คือ ไม่โลภมากนะฮะ เล่นเอาแค่พอได้ หรือถ้าเสียก็เอาเสียไม่มากนะ อ่ะ รอบนี้ โอ้โห นะฮะ รอบนี้ ตองห้าฮะ ไม่ถูกนะ มันออกตองห้านะฮะ บอกเลยนะครับ ถ้าใครแทงตองห้าเนี่ย คุณจะได้แบบกี่เท่าอ่ะ ได้สิบห้า ร้อยห้าสิบเท่านะฮะ แทงหนึ่งร้อยคือได้ร้อยห้าสิบบาทอะอ่ะถ้าใครทายถูกแต่โอกาสออกมันน้อยมากเลยฮะ เอ๊ะนะ โอเคผมทายผิดนะมันออกตองนะโอเคไม่เป็นไรแทงใหม่นะครับ พูดถึงการเล่นของผมนะครับอย่างที่บอกฮะผมจะเล่นแบบไม่โลภนะฮะ เอาแค่ยังไงล่ะ พอได้ค่าขนมนะฮะ เราเราเราเล่นแบบไม่ไม่ไม่หวังมากต้องได้เป็นหมื่นเป็นแสนนะฮะเอาแค่พันสองพันพอนะครับพอได้ค่าขนมเนาะแล้วเราก็เลิกเลยครับอย่าไปตื้อมันเล่นต่อเนาะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเสียนะไอ้เงินที่เราได้มามันก็จะเสียไปนะฮะไปไปมาไปไปมามามันจะขาดทุนเอานะฮะโอเค เนาะอันนี้เป็นหลักการเล่นของผมนะครับ แล้วก็ในการแทงนะฮะผมจะแทงแค่ เล็กกับใหญ่เท่านั้นนะครับซ้ายกับซ้ายขวาแค่นั้นอ่ะ ไม่ไม่แทงเต็งไม่แทงตองอะไรเพราะว่ามันผมว่ามันความน่าจะเป็นในการออกมันมันน้อยมากๆนะฮะ อันนี้คือการเล่นของผม อ่ะพูดไปพูดมานะครับ ตอนนี้เราได้มากี่บาทแล้วเนาะเอางี้เดี๋ยวมาสรุปสรุปดีกว่าแล้วเราน่าจะเลิกได้แล้วก็ได้นะฮะเพราะว่าผมคิดว่าตอนนี้เราก็ได้น่าจะเป็นพันแล้วแหละเดี๋ยวมาดูก่อนได้ได้ได้เท่าไหร่แล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวคิดก่อน เริ่มแรกนะฮะเรามีอยู่เท่าไหร่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะครับเนาะที่เราเริ่มเล่นณปัจจุบันนะฮะเรามีอยู่เท่าไหร่ สองหมื่น สองหมื่นสามพันเก้าร้อยหนึ่ง บาทนะฮะ อ่ะ ถือว่า โอเคแล้วครับ เราได้ณปัจจุบันตอนนี้นะฮะ เริ่มเล่นกับกับปัจจุบันมีส่วนต่างอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะเท่ากับผมเนี่ย เล่นได้มา หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วนะครับผมว่าผมพอเพียงเท่านี้แล้วกันครับ เนาะเอาให้มันได้แน่ๆได้แล้ว <laughs> เอาแค่นี้แหละเล่นแค่ไม่กี่นาทีบะไม่กี่นาทีบะไม่กี่นาทีเองนะฮะก็ได้เป็นพันมันก็โอเคแล้วแหละได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ได้ค่าข้าวแล้วนะฮะ ชิลๆแล้วนะฮะโอเค สำหรับวันนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วกันครับเนาะเอาให้มันเอาให้มันได้แค่นี้แหละได้ทุกวันพอโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับเดี๋ยวครั้งหน้า เรามาเล่นกันใหม่ครับกับ แจ็คเก้าเก้าแปดนะเรามาหาอะไรเล่นกันใหม่นะฮะ นะไม่ว่าจะเป็นบาคาร่านะครับไฮโลนะฮะสล็อต เนาะหรือจะเป็นไพ่อะไรต่างๆเขามีหมดนะครับเว็บนี้แล้วแต่ใครชอบอะไรนะผมชอบเล่นอยู่แค่เนี่ยแหละ ไม่กี่อย่างเป็นบาคาร่าบ้างไฮโลบ้างรูเล็ตบ้างสล็อตบ้างอยู่แค่นี้แหละเวียนๆกันไปนะฮะแล้วแต่อารมณ์วันไหนนะฮะโอเค พูดเยอะแล้วฮะไม่ไปสักทีบอกจะไปโอเคครับผมสวัสดีครับ